8 ปีผ่านไปแล้วนางแก้วกระเติบใหญ่ ลูกดวงเดือนก็ได้เป็นยิ่งสับดังหมาย ดวงเดือนเอ๋ยกับเอียงมาโศกลายเกิดลมป่วยอาการหนักย้อนคิดน้ำลูกสาวเดี่ยวผู้แห้งหัก พอส่งเรียนอยู่เมืองนอกบุญ จนมาที่บ้านลมลมหายใจจากลูกอ่อน สาวอิงฝากพ่อโหหอดมาแม่ตายจากแล้วนั่งหลาจากเต่ามา บัดนี้นะพ่อพี่น้องมาพบกับสาวอิงฟ้ามอบหน้าที่กับนางเอกสาวเสียงแจ๋วน้องแต้วสุกัญญารับบทบาททำการแสดงครับ
เป็นยิ่งนี้อุกเต็มที่ยากทุกอย่าง ยากยุ่งอย่างลังหน้ากระทอกัน ยากหนึ่งงานกฎระเบียบประเพณี แล้วสติของเฮาบ่อาจเป็นไปได้ อุกว่าใจยิ่งนี้มันเต็มที่บ่อยากกลัว หาลังเทือลืมตัวหากสติบ่ระลึกขึ้นใด ไผสิต้องแล่นถึง อีกอันหนึ่งแนวคนเฒ่าโบราณเฮาเพิ่นบอกเล่า ให้เก้าโอดเก้าเงียนยังสิได้ตอนค่ำ ยามเดินดำมองไงแจงแยงเงา ยางเข้าบอน กินมะลิดอกตอนดมได้แต่ห้าบาน แพ้กิ่งการบานตั้งแต่ฤดูกาล บานกะบานเป็นยามจังดอกบัวอยู่ใน น้ำ บาดถึงยามมันแล้ว ฤดูกาลแควม ไทย ย่างออกไปนอกบ้านสำลานน้องได้นั่ง มอง เออ มางาม แท้ เป็นยิ่งนี่อูกเต็มที่ยากทุกอย่าง ยากยุ่งอย่างหลังหน้ากระทอกัน อิงฟ้านวลนางหลาบัดนี้ถึงเวลาอิงฟ้าได้ขึ้นเก่า จากบ้านมาตั้งแต่น้อยจนเป็นสาวแม่ได้เสียจากแล้วนางแก้วจังเต่าขึ้น
ไผ เบิ่งแหน่คนงามงามบ่มึงว่า
กะงามแต่คุณโนอิงฟ้ากลับมาจากนอกเดี๋ยวนี้สวยสดงดงามเสียเหลือเกิน
อิงฟ้าขา
อีเวิงอีไฟ
โอ้โห สวยเลิศเลอดังนางฟ้า แม้แต่พวกดารายังกล่าวถึงใครได้เห็นความสวยจนตะลึงเฝ้าเพ้อถึงอิงฟ้าน้อยทุกวันคืน
อีเวิงก็ได้เนาะ
ค่ะ
อีเวิงอีไฟ อิงฟ้าน่ะบ่เข้าใจเลยว่า แม่ป่วยนะ เป็นหยังพ่อคือบ่ส่งข่าวให้อิงฟ้าหูในเวงไอ้ไฟ
ก็คือบ่จดหมายไปหาเฮาเนาะ
คุณชาย
เทียบ
เสียง
กูเรียนมากคือปุ๊บแขกไปแค่มาก
ถ้ายังหลายปิดมี
แน่ เดี๋ยวได้สีด้ากูละ เร็วผู้จักคนไปคนมาเนี่ยแม่เว้ยเสียงคนมาหนาบ้านบ่หูจักเลยเจ้านะครับ
ไว้ จิ๋ว
ปาดไปเมื่อนอนกลับบ้านตีย่ายโอนเจ
เต๋เลยไม่ย้ายย้ายเดี๋ยวผมมัน
โอ้คุณหนู สวัสดีครับป้าคือมามีมาเหยียบแต่คือบอกอ่ะ
คุณหนูครับสวัสดีครับ คุณหนูกลับมาแต่ตอนไหนครับ คุณหนูเป็นหยังจะมาบอกพวกผมก็อีกอยู่เนี่ยพวกผมจะได้ไปรับคุณหนูอยู่สนามบินครับ
เดี๋ยวไอ้หาห้องคุก ไอ้ชิวห้องคุกมึงก็มาบอกกูว่าเจ้านายมาไอ้หาเมื่อ
ถ้าจะดีใจจะคุณดูกลับไปจะมาเป็นสาวเดี๋ยวจะกลับขึ้นมากก็ดีใจสุดต้องไอ้จิ๋ว
ที่เราอยากไล่งาน
เทพ
ครับ
เทพบ่ต้องมาถามฉันหรอกว่าฉันน่ะมาตั้งแต่มือใด ฉันน่ะต้องเป็นฝ่ายถามเทพมากกว่าว่า แม่ป่วยน่ะเป็นหยังคือบ่มีผู้ใดส่งข่าวให้อิงฟ้าหูแน่ฮะ
ไอ้จิว อันคือวางสิครับคุณหนูครับ ตอนแม่คุณหนูป่วยนั่นพวกผมว่าได้ส่งข้าวไปขออนุญาตแล้ว พอคุณหนูให้เด็ดขาดผู้ใดส่งข้าวคุณจะหักเงินเดือนผู้สั่งอะไรออกย่านคุณหนูบ่มีสมาธิในการเรียนครับ
คุณหนูไม่ต้องคิดอย่างไรดอกครับก่อนที่แม่ของคุณหนูจะสิ้นใจเนี่ย แม่ของคุณหนูได้ฝากจดหมายฉบับนี้กับสายพาเสียนีไปกับคุณหนูครับ
เอา ถ้าหันไปว่าจดหมาย
จดหมายตัวเอง
เราจะเป็นหนังสือ
โอ้ยอันเดียวกันนะ
เจ๊
ไอ้หนาก็
เปิดอ่านกันนะล่ะเปิดเอาไปอย่างก็เขียนภาษาไทยบาทนี่
เจ้าเสียเขียนภาษาอะไรสัก
ภาษากันทลา
โอ้โห นี่นี่เนี่ย
อิงฟ้าลูกแม่ เหตุธุระแทนแม่ในลูก สร้อยพระเส้นนี้ เป็นสัญลักษณ์ของลูกไปนำหาอีกเส้นหนึ่งที่พระธาตุพนม แล้วก็ฝากขอโทษเขาแทนแม่ในลูก เขาถือหักแท้ของแม่ แม่ทรมานเหลือเกินอิงฟ้า มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในจังไหนเทพ
พวกผมกับบ่รู้กันครับคุณหนู
ผมเคยอ่านหนังสือครับ
ยินเสียงผู้ใดมาเว้าเอะอะเววายสินอนก็บ่ได้นอนเดี๋ยวเอ้ย
อ่านก่อนเจ้านายก็ดี
เอา แม่นไผล่ะเนี่ยเทพเกียว
ครับ
ครับคุณนายครับ
พากันเฮ็ดงานภาษาใดเดี๋ยว ปล่อยคนข้างนอกเข้ามารบกวนเนี่ยฉันสินอนก็บ่ได้นอนเนี่ย
อันนี้ว่าเป็นคนของนอกหรอกครับ
ผมเป็นคน
อันนี้ลูกสาวของคุณชายคำอินครับ
ลูกสาวของชายคำอิน
เทพ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้ใดกันนะฮะ
อันนี้เป็นคนนายคนใหม่ครับ
คุณนายคนใหม่
ถูกต้อง ฉันนี่แหละคือคุณนายคนใหม่ของบ้านหลังนี้จำไว้ ฉันสิบอกให้หูคุณนายใหม่ คือตัวฉัน ป้าของเธอได้พัวพันเอาซื้อฉันเข้าในบ้าน ฉันนี่เป็นคนสร้างกิจการอีกหลายอย่าง พ่อของเธอมอบให้ฉันทุกๆด้านอีกทั้งบ้านก็ซื้อฉัน เพราะฉะนั้นอย่ามาปั่นให้ลมเสีย ที่ฉันยอมเป็นเมียพ่อของเธอมีเงินล้าน เธออย่ามาหาข้านเดี๋ยวฉันสิจัดการอีกจัดต่างกะบอกว่า ลูกผู้ดีบ่มีค่า กิริยา ซื่อบื้อ เอาเงินซื้อแต่ผู้สาว ไฮโซ เก
สาธุ
เตะปากเอาเด้ เอาซุ่มปอบนี่แหม คือส่งเก่งแท้ล่ะภาษาหน่อยๆซื่อๆกูเบิ้งเบิ้งอยู่นี่กูว่ามีแต่กระดูกตะนี่ อันกูสู้ค่อยๆตกไปที่สิบ่ว่ากูหยอกซะติ อิงป่า นิสัยของเธอน่ะได้แม่บ่มีผิด แม่เธอน่ะนะ ขนาดมีผัวอยู่ทนโทก็ยังลักลอบไปหาเล่นสู่ บ่แน่นะ เธอน่ะอาจจะบ่ได้เป็นลูกของพี่คำอินก็เป็นได้เธอน่ะอาจจะเป็นลูกสู้เธอน่ะมันลูกสู้เธอละลูกสู้
เอ้ยเขาเศร้าแล้ว
เด็ดพี่คุณพี่ คุณพี่ค่ะ
เอา เสียงเอะอะว่าอย่างกันเนี่ย
มาแล้ว
พ่อจ๋า
อิงฟ้า
เอากูว่ามันสิสนใจกูบ่แม่นต้นนี้
อิงฟ้า
พ่อจ๋าอิงฟ้าคิดถึงพ่อเหลือเกิน
มาตอนไหนอิงฟ้า
อิงฟ้าเพิ่งมาถึงวันจ้ะพ่อ
นี่กินข้าวกินน้ำแล้วไปละลูกหลาน
ท่านได้กินเลยจ้ะ
โอ้ยเบิ่งไงเนี่ยเบิ่งไงเนี่ยเบิ่งหน้ากูได้นี่เห็นว่านี่ผัวกูบ่สนใจ
เมขลา
คุณพี่
เป็นอีหยังก็เสียงดังอะไรอย่างนี้
คุณพี่ค่ะ
วางไหน
ซอยเมียนะคุณพี่
เป็นอีหยังก็บอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้
คือว่าจังสี่ดอกคุณพี่ เมขลานะเห็นลูกยิงป่ากลับมาบ้านน้องใหม่ๆเมขลาว่าจะเข้าไปต้อนรับลูกดีๆแต่ว่าลูกกลับมาลงใหม่ลงมือตบใส่ตบหัวก็เมขลาแบบนี้เบิ่งดูคุณพี่เบิ่งดูนี่ทำไปเบิดแล้วคุณพี่ก็หา
แสดงว่านายคล้ายๆใหญ่ๆนี่ถึงเมขลาโต๊ะไปยิง
พี่ซ้ำเติมได้บ่
บ่แม่น
ถึงยิงฟาดโต๊ะเมขลา
บ่แม่นมันตะไคร้
โอ้ยต่อแหลนะอีเหี้ยเอ้ย
มันก็ยองกูวะ
อิงฟ้า
คุณพี่ขาจัดการเลยคุณพี่
อิงฟ้า ลูกรู้ว่าลูกเย็ดเอียลงไปฮะ ผู้หญิงคนที่เขาเปรียบเสมือนแม่ของเจ้า เจ้าไปทำลายร่างกายเขาได้ยังไงอิงฟ้า ปะโถ พออุตส่าห์ส่งไปเรียนที่เมืองนอกเมืองนะ
สั่งสอนเลยคุณพี่
หวังว่าสิ่งที่ความรู้ทัดเทียมให้บ้านเขา แต่สิ่งที่เจ้าได้มา คือกริยาหยาบกระด้างแบบนี้บ่ฮะ สัวในแม่ของเจ้าไม่ผิดเลย อยากรู้หลายบ่เรื่องแม่ของเจ้านะ เดี๋ยวพอสอนสู่ฟัง แม่ของเจ้าน่ะมันเป็นผู้หญิงบ่ดี มันเป็นแม่ที่เลว พอแล้วว่าอยากให้เจ้าใหญ่มากแล้วมีนิสัยเลวแบบแม่ของเจ้ามันจะได้ยิงฟ้า
พ่อเป็นอย่างที่บอกกับแม่แบบนี้ พ่อบังคับจิตใจแม่ ความเร็วนะ มันไม่ได้อยู่ที่แม่หรอกพ่อหัวมา
ตบ จังสี่ละตบตบตบ
โอ้ยโอ้ย
ตายบ่บัดนี้
อิงฟ้า
พ่อตบหน้าอิงฟ้า
ขอโทษอิงฟ้า อิงฟ้า เป็นยังคือเป็นคนจังสี่เหรอ พอบอกดีๆเป็นยังคือบ่ฟัง
พ่อบังคับจิตใจแม่ยังบ่พอ ยังมาบังคับจิตใจของอิงฟ้าอีก อิงฟ้าบ่คิดบ่ฝันเลยว่า พ่อจะเป็นคนนิสัยแบบนี้
ย่อยคนตบกันกันนะ
พ่อเป็นคนใจร้าย
ตบอีกตบอีกตบอีก
ใจร้ายที่สุด
คุณหนู
โอ้ยลูกโอ้
คุณหนู
ย
นานสีหีไหลฟังความหีนั้น
อีหายมันเป็นตาสั่งแต่ว่า
มันโมได้แต่ความนี้
โอ้อีหนาไงเอ้ยจะมาเกลียดคนหนาไงเถอะเหรอ
เจ้าของนาน้อยเธอตีดูเนี่ย
บ่ละคือกันกับมันนี่ละ คุณพี่คะ เป็นแบบนี้นะเมขลาก็บ่สำบายใจนะคะคุณพี่เรื่องเกิดขึ้นนะเป็นเพราะเมขลาคนเดียว
ดวงเดือน มันเป็นยอดดวงเดือนเลย เธอตายไปแล้วเมื่อแล้ว เธอยังถิ่มความทุกข์ทรมานทิ้งความหนักใจไว้พีอีก
คุณพี่บ่ต้องไปโทษผู้นั้นผู้นี้ดอกเมขลาว่าตอนนี้นะลูกนะเฮานะกลับมาเมืองไทยใหม่ๆบ่คุ้นเคยกับเส้นทางบ่รู้ว่าสิไปหลงทางจังไหนเด้อคุณพี่
เอาเทพครับเจ้ารู้ว่าดวงเดือนเป็นเจ้ารู้ว่าอิงฟ้าไปไหน
อิงฟ้าจะไปพระธาตุพนมครับ
กูละจับสนแล้วล่ะ
เปิดผ้าล่ำหลายเดือนเลยเว้ย
โมเมนต์มันขึ้นหอตะดวงเดือน อิงฟ้าไปไหว้พระธาตุพนมครับได้ยินข่าวว่าสิไปพุ่นมาหัวที่แรก
โอ้ไปพระธาตุพนม
อิงฟ้าไปทางหุ้มอันวันจะสั่นเจ้าไปตามอิงฟ้ากลับมาให้เราหาว่าอิงฟ้ากลับมาหาก็ไม่เราเห็นหน้าโดยอย่างได้ขาดเลย
ครับ
ไปคุณพี่ไป
ไป ให้ได้อิงฟ้ากลับมาแล้วกูยุอารักแขนคุณใช่
อารักขา
เออขา บ้านถึงไม่วาง